สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ รายการแม่หมอขอบอกนะจ๊ะ เป็นแม่หมอแบบไฮเทคแบบไม่มีลูกแก้วอายคบเทปนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจพอดีมีแบบ มีข้อสงสัยข้อข้องใจอะไรเยอะมากเลย แล้วเอาซ้ำๆที่ถามมาซ้ำๆแบบช้ำๆเจ็บแบบซ้ำๆ10 ข้อ เพื่อที่จะมาไขข้อข้องใจว่าทำได้ปะทำได้ไม่ได้ เอาจริงเหรอแบบโอ๊ยแต่ทำมันน้อยอะมโนเหรอแกแต่ว่าแบบว่าแม่ฉันบอกว่ามันทำไม่ได้นะโอ๊ยแต่ฉันไปอ่านพันทิปมานะแกเขาบอกว่ามันทำได้โอ๊ยเนี่ยมีคนหนึ่งในพันทิปทำนะแทงไปเลยแก โอเคอย่ามโนแล้ว go to watch เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกที่คนฮอตฮิตถามแม่หมอกันมาอย่างมากเลยเนี่ย ข้อ1เลเซอร์ยิงเลเซอร์รักษาสิวได้ไหม ขอไปนั่งทางในตอบก่อนไม่ใช่ คือคำถามอยากจะถามกลับไปคือไม่ได้ดูคลิปที่แล้วหรอแจ๊ะ คือได้อธิบายทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับเลเซอร์ทรีทเมนต์ยาเยอะดิฉันน่ะตรากตรำทำคลิปให้พวกคุณดูคุณก็ไม่ดู ตอบอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะเลเซอร์ยิงได้เกือบทุกตัวที่ไม่มีสื่อกระแสไฟฟ้า ไหลเข้าร่างแค่นั้นถามว่าเอาแล้วตัวไหนมันมีกระสือแสไฟฟ้า <laughs> ไม่ใช่จะถอดหัวแล้วไหมคือตัวไหนมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าร่างก็จะต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่ต้องจับสื่อนอนทับแผ่นเหล็กอะไรประมาณนี้ทำไม่ได้นะคะแต่อันไหนที่แบบว่าเป็นเลเซอร์ยิงผิวๆเนี่ยแวบแจ๊บแจ๊บแจ๊บเนี่ยไม่มีผลแทบไม่มีผลเลยกับเอาเข้าจริงคือไม่มีผลเลยแล้วกันนะกับการท้องแล้วก็เลเซอร์ตัวไหนที่มันเจ็บแค่มันกระตุ้นเพราะความเจ็บปวดเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ต่างอะไรกับคุณแม่เดินชนโต๊ะอะค่ะประมาณนั้นกระตุ้นความเจ็บปวดเท่ากันแต่แบบเลเซอร์มันอาจจะเป็นความยาวนานซึ่งแบบอาจจะ เท้าจิกมือเกร็งอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณแบบ20 นาทีอะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้คุณแม่ท้องแบบแก่ๆท้องใหญ่ๆอาจจะนิดนึงมีความหดเกร็งของกล้ามเนื้อท้องได้คำถามที่2คุณแม่ท้องถอนฟันได้ไหมคะนี่ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็น่าจะเชิญแบบ เดนทิสมาตอบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ตอบได้เหมือนกันว่าอันที่1การถอนฟันมันก็เหมือนการผ่าตัดชนิดหนึ่งก็คือการฉีดยาชาซึ่งเคยพูดไปแล้วว่ายาชาเราสามารถใช้ยาชาแบบ without adrenaline ได้ 20 cc ต่อวัน ก็สามารถถอนฟันได้ค่ะ แต่หนึ่งนั่นเองก็คือว่าคนท้องเนี่ยเลือดมันจะไหลออกง่าย แล้วมันจะหยุดยาก แล้วมันจะช้ำจะบวมมากกว่าชาวบ้านเขา แต่การถอนฟันก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามในคนท้องมากไปกว่าแบบฉันรอท้องรอคลอดครบ9เดือนแล้วหนอนไชออกจากปากฉันนั้นหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก กลายเป็นว่าติดเชื้อมีหนงมีหนอง ต้องกินยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบแบบเชื้อติดเข้าไปในกระแสเลือดคราวนี้ละเรื่องใหญ่ ติดเข้าไปในลูกหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกนะคะ ถ้าใครแบบฟันเน่าแล้วจะไม่ไหวจะเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถอนไปเถอะ แต่ว่าเราก็ concern นิดนึงว่า1ควรจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เลือดออกง่ายขึ้นไอ้พวกวิตามินที่ถาโถมโหมใส่กันเข้าไป ก็ควรจะหยุดก่อนอย่างน้อย2อาทิตย์นะคะ ไม่ควรทานวิตามินซีไอ้พวกวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมแบบเม็ดอะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เส้นเลือดเปราะแล้ว เลือดออกง่ายในคนท้องมากขึ้น ธรรมดาเนี่ยคนท้องจะกระหน่ำกระเฮี้ยนกระหือรือกินผลไม้กันอยู่แล้ว ฉะนั้นวิตามินซีเม็ดไม่จำเป็นนะคะ ในคนท้อง แล้วก็เรื่องของการถอนฟันกลัวอะไรอีกอย่างหนึ่งกลัวเรื่องยาชาเราเคลียร์กันไปแล้ว สามารถจะถอนฟันได้ไหมรักษาฟันฟันผุได้ไหม ถ้าจะถามแบบฟันธงหมอเคสฟันธงอะไรอย่างนี้ ก็จะต้องตอบว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นวิกฤตก็ทำได้ เพราะว่าการที่ฟันผุหรือว่ารากฟันผุที่ต้องถึงขั้นถอนฟันเนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับการติดเชื้อไปจนถึงติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งแรงกว่าหนักกว่า การถอนฟันมากมายนัก ตอบอย่างนี้ละกันคำถามที่3คนท้องขับรถขึ้นเครื่องบินได้ไหมคะ อันดับแรกก่อนเรามาเคลียร์ คนท้องขับรถขึ้นเครื่องบินได้ไหม หรือว่าคนท้องขึ้นรถขับเครื่องบินได้ไหมงงปะคือขับเครื่องบินก็มันคงไม่ recommend นะจ๊ะถึงแม้จะท้องไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยขับรถได้ไหมเขากลัวอย่างเดียวแหละจริงๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งคือกลัวเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าคนท้องเนี่ยมันจะนอยเรื่องอุบัติเหตุมากกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วประมาณนึงแล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ทันถ้าเกิดสมมุติเราเป็นคนนั่งแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรายังแบบปกป้องนึกออกไหมปกป้องท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเป็นคนขับเนี่ยคือ judgment มันจะเสียโดยการที่แบบต้องอะไรพวงมาลัยรถท้องลูกเราหน้าแบบเยอะเยอะอะไรประมาณนี้ซึ่งอาจจะทำให้แบบมันเกิดอุบัติเหตุได้หนักขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองแต่ถามว่าคนท้องขับรถได้ไหมมันไม่ต่างอะไรอะค่ะกับคนที่ไม่ท้องแล้วขับรถเอาง่ายๆเพราะเราไม่ได้เอาท้องขับงี้ไม่ได้อะไรยังไงมันไม่เกี่ยวเลยแม้แต่ทั้งนิดเดียวยกเว้นแต่ว่าท้องใหญ่ๆแล้วมันจะไปแบบ หนุนติดพวงมาลัยไอ้คันจะถอยออกมามือสั้นไม่ถึงพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณอย่างนั้นมากกว่านะคะขึ้นเครื่องบินได้ไหมอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งนะคะ ว่า คนท้องเนี่ยมันขึ้นเครื่องบินได้ไหม เราต้องมานั่งคิดก่อนว่าเหตุผลที่ไม่ได้มันคืออะไร อ๋อเนี่ยแบบความกดอากาศจะมากดลูกแบบแก้วหูลูกจะแตก มันโนเกินไปแล้ว คือในเครื่องบินเนี่ยถ้ามันกดแก้วหูลูกแตกได้มันก็กดแก้วหูคุณแตกได้เหมือนกันนะคะ นึกออกไหมคะ คือมันในความ กดอากาศอะไรมันไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยจริงๆ อันดับที่ เขาเรียกว่าความ concern ของเขาที่เขาไม่ให้ขึ้นเครื่องบินก็คือ 1 ถ้าคุณอายุครรภ์มากๆ แล้วคุณขึ้นเครื่องบิน แล้วคุณเกิดจะไปน้ำแตกน้ำเดินอะไรในเครื่องบินใครจะทำคลอดให้ สมมุติว่าเป็นการบินแบบ long flight หรือว่าแบบบินไปนิวยอร์กอย่างเงี้ย 18 ชั่วโมง มันมีสิทธิ์ที่คุณจะอยู่ดีๆ คือเขาก็ไม่อยากรับผิดชอบคุณไงนึกออกปะเขาก็เลยให้แบบตั้งแต่ 32 อาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องบิน ด้วยสาเหตุที่ว่าคุณจะไปทำให้เครื่องบินเขาปั่นป่วนคลอดกลางเครื่องบินอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคไม่ให้เดินทาง อีกอย่างหนึ่งก็คือตอน landing อะตอนที่แบบตืดแล้วล้อกระทบพื้นเนี่ยมันจะกึ่งกึ่งซึ่งจะบอกว่าเครื่องบิน landing เนี่ยนะคะกับอีแท็กซี่เมืองไทยเนี่ยนะคะมันกระแทกเท่ากันเลย คือคุณลองมาแบบคลินิกดิฉันทองหล่อ 13 อีแท็กซี่เนี่ยนะ เหมือนขึ้นเครื่องบินแบบตุรกีแอร์ไลน์อ่ะแบบถ้าท้องอยู่ก็แท้งเดี๋ยวนั้นอะคือถ้าคุณทนแท็กซี่เมืองไทยได้ เอาเป็นว่าคุณขึ้นเครื่องบินได้ อันนี้ต้องตอบเป็นประมาณนี้แล้วกัน ส่วนหมอเองหมอขึ้นเครื่องบินจนถึง limit เขาเลยอะค่ะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่เห็นเป็นอะไร ลูกแข็งแรงดีเตะละลาปาจิงโกะคือคำตอบก็คือว่าขึ้นได้ไม่เกี่ยวกันนะคะ คำถามที่ 4 เป็นคำถามที่แบบโดนทุกสิ่งทุกอย่างแบบแม่คนไหน fashionista คนไหนท้อง ไปทำสีผมไปทำเล็บจะต้องถูกจิกกัดกันใน IG Facebook ว่าแบบ นี่มันไม่เป็นอันตรายเหรอคะอุ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวแท้งนะคะ จะบอกว่าเป็นคนทำเล็บทำสีผมตั้งแต่เดือนแรกที่ตั้งครรภ์จนถึงทุกวันนี้ อาจจะดูเหมือนดิฉันเป็นคริสต์มาสนิดนึงแบบแดงเขียวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวอย่างที่ทุกคนพยายามจะรีวิวว่าคนท้องไม่ใช่คนเป็นอัมพาตนะคะ คนท้องไม่ใช่คนป่วย ซึ่งจะต้องแบบทุกอย่างไม่มีอะไรบ่งบอก ก็เชื่อกันไปหมด มันไม่ถูกต้อง แต่ถามว่าเขาห้ามไปเพราะอะไร สมัยก่อนเนี่ยวิวัฒนาการหรือว่าของที่ใช้เนี่ย product ที่ใช้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ดีพอ เช่นทำเล็บทำสีกลิ่นทินเนอร์ อันนี้เข้าใจได้ ทำสีผมทำเล็บ ไปบ้านไปดูบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ ไปดูที่เขาทาสีใหม่ๆ ยังมีกลิ่นสีอยู่ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนท้องควรจะระวังหรือว่าคนท้องควรจะ avoid อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบว่า ที่ที่ทำสีผมแบบดีๆร้านทำผมแบบเลิศๆแบบโอ้โหหรูหราไฮโซที่มันแบบมีแบบ แค่มีกลิ่นแอมโมเนียนิดเดียวมันดูดฟรึสขึ้นไปทุกอย่างหายมาลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำสีผมออร์แกนิกไม่มีกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นไม่มีทินเนอร์ไม่มีแอมโมเนียไม่มีอะไรเลยซึ่งก็จะสามารถทำได้แล้วก็อย่างเล็บเหมือนกันค่ะมันก็จะมีแบบยาทาเล็บไร้กลิ่นแล้วอยู่ในสถานที่ที่แบบว่ามีเครื่องฟอกอากาศมีเครื่องดูดอากาศเครื่องดูดกลิ่นแบบโอเคไม่ใช่แบบไปทำแบบว่าฉันทนาซาลอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ดมแอมโมเนียกันอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้คอมเมนต์แต่ว่าถ้าอยู่ในสถานที่ที่ดีการทำสีผมการทำเล็บไม่ได้มีสารพิษหรืออะไรซึมเข้าสู่อะไรเลยฉะนั้นทำได้ค่ะเพราะว่าถ้ามันมีสารพิษหรืออะไรซึมเข้าสู่อะไรคุณที่ทำผมทำเล็บกันมาตลอดชาติตลอด10ปีไม่สะสมตายกันไปข้างนึงเหรอคะมันไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้อย่างเงี้ยมันผ่านองค์การอาหารและยาแล้วมันผ่านเครื่องสำอางแล้วว่ามันใช้ได้มันไม่ซึมไม่มีตะกั่วไม่มีประหลอดมันก็น่าจะโอเคมันก็ไม่น่าจะเป็นผลเสียผลร้ายผลแรงอะไรนะคะประมาณนั้นตอบประมาณนั้นละกัน คำถามที่5 activity อะไรที่คนท้องทำได้ทำไม่ได้บ้างคะ ออกกำลังกายอบซาวน่าได้ไหมออกกำลังกายได้แค่ไหนเดินช้อปปิ้งนวดได้หรือเปล่าเพราะคนท้องก็จะเมื่อยถูกไหมคะ ขอตอบสั้นๆง่ายๆว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยอย่างที่หมอบอกตั้งแต่ต้นสามารถจะทำได้ทุกอย่างเลยค่ะแต่อย่าเยอะเกินไปเช่นถามว่าทำไมคนท้องไม่ให้ยกของหนักก็ คำตอบเดียวกับ Thermage คือการหดเกร็งของกล้ามเนื้อเวลาแบบนึกออกว่าอืดอย่างเงี้ยไอออกกำลังกายนี่เหมือนแบบยกน้ำหนักทีมชาติไทยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คอมเมนต์ถูกไหมอะไรก็ตามที่ทำแล้วแบบมีสิทธิ์จะเสี่ยงจะล้มจะลื่นจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราดูแลชีวิตของอีกชีวิตหนึ่งที่เขาไม่มีขาเดินไม่มีการตัดสินใจเราดูแลสมมุติว่าเราล้มเนี่ยเราก็เจ็บแค่นั้นมันก็ได้แต่เราล้มนี่เราเอาลูกลงเงี้ยมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้ซึ่ง activity ที่เขาไม่ให้คนท้องทำก็คือ activity ที่มันเสี่ยงพวกนี้แหละ ประมาณอย่างนั้นถามว่านวดได้ไหมนวดได้แต่ว่าอย่านอนคว่ำแต่ถามว่า8เดือนใครจะนอนคว่ำไหววะคือมันก็จะด้วยสรีระอ่ะมันก็จะถูก limit อยู่แล้วว่าเราทำอะไรได้อะไรไม่ได้อบซาวน่าได้ไหมคำตอบก็คือว่า ก็อย่างที่หมอบอกว่าคนท้องเนี่ยผิวมันจะแห้งกว่าธรรมดาอยู่แล้วการอบซาวน่าอบความร้อนมันก็ยิ่งทำให้ผิวยิ่งแห้งขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ในความร้อนเนี่ยมันอาจจะแบบว่าคุณอาจจะแบบ ขาดน้ำและ เป็นลมอยู่ในซาวน่าอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็แอบจะอันตรายเขาก็เลยแบบว่าห้ามทำแต่ถ้าสมมติว่าโหคุณไปซาวน่ากันทีละ8คนแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากอุณหภูมิไม่เกินแบบ50องศานู่นนี่นั่นมันก็ ซาวมันก็โอเคมันก็พอทำได้ค่ะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบห้ามทุกอย่างทำอะไรไม่ได้ไม่เกี่ยวสามารถทำได้ข้อถัดมานะคะว่า คนท้องเนี่ย ดื่มน้ำมะพร้าว ดื่มกาแฟ แอลกอฮอล์ได้หรือเปล่า อันนี้นี่คือรวมเลยคำถามว่า 6 7 8 9 อะไรอย่างเงี้ย คือจะเป็นคำถามที่แบบว่าคนท้องเนี่ยจริงๆแล้วควรดื่มน้ำมะพร้าวไหมคะหมอ คำตอบก็คือว่าโบราณเขาว่าไว้ว่าน้ำมะพร้าวล้างไข แต่จริงๆแล้วเนี่ยไขคือสิ่งที่จำเป็นในการคลอดทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ คือไขเนี่ยปกป้อง คือลูกเราเนี่ยตอนอยู่ในท้องก็อุณหภูมิหนึ่ง ออกมาเนี่ยมันก็จะเย็นอุณหภูมิหนึ่ง ซึ่งมันก็จะปรับตัวไม่ทัน และไอ้ไข่นี่แหละเป็นตัวแบบเป็นตัวห่อหุ้ม เป็นตัวให้ความอบอุ่น ซึ่งจริงๆอ่ะยิ่งคลอดออกมามีไข่ยิ่งดี แล้วมันก็จะเป็นแบบวาสลีนสิพี่ คือมันจะลื่นปรื๊ดอ่ะนึกออกปะคนที่ไม่มีไข่เลยเนี่ยแบบการออกมาจากทางช่องคลอดเนี่ยมันก็จะยาก มันก็จะเหมือนกับว่า มีเจลปิโตมีเจลลี่หล่อลื่นกับไม่มีประมาณนั้น ซึ่งจริงๆแล้วไข่ไม่ได้เป็นอะไรที่สุดท้ายมันก็จะหลุดลอกของมันเองอะค่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว้ายตายแล้วลูกเธอไข่เยอะลูกฉันไข่น้อยแสดงว่าลูกฉันชนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่าไม่มีไข่แล้วจะดี เอาง่ายๆ แสดงว่าการ ต้องตอบว่าการดื่มน้ำมะพร้าวอันที่1น้ำตาลสูง อันที่2คือไม่ได้มีผลอะไรมากมายนัก ในทางการแพทย์ ไม่ได้มีอะไรที่จะบ่งบอกถ้ากินมากเกินไปเสี่ยงเรื่องภาวะน้ำตาลด้วยซ้ำนะคะ ไม่ได้มีแบบคนท้องต้องดื่มน้ำมะพร้าวห้ามดื่มโอเลี้ยงเดี๋ยวลูก จะดำแรงให้ดื่มน้ำมะพร้าวเดี๋ยวลูกจะขาว ดื่มนมเดี๋ยวลูกจะขาว ห้ามดื่มโอเลี้ยงเดี๋ยวลูกจะดำก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาห้ามดื่มโอเลี้ยงนี่อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีคาเฟอีน แต่ไอเฉาก๊วยนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าไม่งั้นกินผักลูกก็เขียว กินพริกลูกก็แดงงี้ ว่างั้นลูกก็แบบเรนโบว์ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ คุณแม่งงเหมือนแอบจะงง นั่นแหละอ่ะนี่คือคำตอบว่าน้ำมะพร้าวจริงๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักมันก็คือน้ำที่น้ำตาลสูงระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วการที่ลูกคุณเกิดมามีไข่ ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกคุณมีปมด้อยอะไรตั้งแต่เกิด มันก็เป็นสิ่งที่ดีและทำให้คลอดง่าย แล้วไขของเด็กช่วยปกป้อง แล้วก็ช่วยทำให้เด็กอบอุ่นในขณะที่มันเปลี่ยนอุณหภูมิจากท้องออกมาข้างนอกนะคะ ไม่ได้ไข่ไม่ใช่วายร้าย ไม่ใช่อสุรกายอะไรที่มันน่ากลัว เอาง่ายๆเดี๋ยวเขาก็เช็ดออก จบ อ่ะ ปาร์ตี้ ได้หรือเปล่า แอลกอฮอล์กินได้หรือเปล่า ใส่ส้นสูงได้หรือเปล่า โอเค อันนี้ก็มาตอบในแนวสาวปาร์ตี้ อันที่หนึ่งจริงๆแล้วแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่มีรายงานชัดเจนว่าทานได้ เอาง่ายๆ มันเป็นโทษอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องแบบเฉยไฉสไลเดอร์อะไรดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบ ชีวิตขาดแชมเปญไม่ได้ลูกเกิดมาอยากให้ชื่อแชมเปญ X จริงๆเลย แต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้เกิดภาวะของเด็กที่ไม่ดี ความจำสั้น อาจจะทำให้เกิดสมาธิสั้นได้นะคะ แต่ก็พยายามจะมีresearch ออกมาบอกว่าถ้ากินแอลกอฮอล์ไม่เกินอาทิตย์ละ2 unit it's gonna be okay ไอ้ unit คืออะไร อย่างเช่น 1 แก้วไวน์120 มิลลิลิตร หรือเบียร์ครึ่ง pint อันนี้คือ1 unit 1 unit เนี่ย ไม่ใช่ว่าไวน์แบบแก้วหนึ่งเติม 10 ครั้งถือว่า 1 unit นะ คือ 120 ซีซีนี่ถือว่า 1 unit เขาอนุญาตให้กิน 2 unit ต่อ 1 อาทิตย์ใน ไตรมาสที่ 2 และที่ 3 นะคะ ส่วนไตรมาสแรกเนี่ยในช่วงที่สร้างฟอร์มอวัยวะ ฟอร์มกระดูกสันหลัง ฟอร์มสมอง เขาไม่ให้ทานในช่วง 3 เดือนแรกนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อัดกันตอน 3 เดือนแรก เพราะว่าตรูไม่รู้ว่าตูท้อง ก่อนหน้าที่ตรูจะรู้ว่าตูท้องวันเดียวยังเต้นอยู่ นั่งเล่นอยู่เลยค่ะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้ารู้ว่าท้องก็ควรที่จะงดแอลกอฮอล์ทุกสิ่งอย่างที่เธอทำได้นะคะ ถึงแม้จะไปสาวปาร์ตี้อะไรเราก็คิดว่าแบบกรุ้มกริ่มสักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยพอได้ แต่ กินถึงขั้นเอาอิ่มเนี่ยก็ไม่ recommend นะคะ ไม่แนะนำนะคะ ปาร์ตี้ได้ไหม ปาร์ตี้ชิลๆดานน้ำเปล่าอย่างเงี้ยพอโอเค แต่ถ้าสมมุติว่ามันต้องมี risk ในการที่จะไปแอลกอฮอล์อะไรมากมายเนี่ย จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ recommend ขนาดนั้น เพราะว่าคนท้องส่วนใหญ่จะเหนื่อยอยู่แล้ว ต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอ อันนี้ตอบแบบโลกสวย แต่ความเป็นจริงทำได้ไหม ไม่ได้ จบ ก็อีกอันนึงก็คือใส่ส้นสูงทำได้ไหม จะบอกว่าจริงๆแล้วส้นสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นแค่ความเสี่ยงของการที่จะเดินสะดุดตกตึก อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งคนท้องเนี่ยยิ่งท้องแบบ 7 8 9 ท้องเดือนที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ท้องมันจะแบบยื่นแค่ยืนก็ยากแล้วนึกออกป่ะแค่ยืนให้มันตรงเนี่ยแบบเดินไปแล้วหน้าไม่คว่ำขมำเนี่ยก็ยากแล้ว ดังนั้นเนี่ยยิ่งใส่ส้นสูงไปอีกหน้ามันก็จะยิ่งแบบคว่ำอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วมันก็จะยิ่งทำให้ง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ในเดือนที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 เนี่ยลูกจะแบบดึงแคลเซียมของเราออกมาใช้ ดังนั้นเนี่ยกระดูกสันหลังหรืออะไรเนี่ยแค่ส้นสูงเราใส่แบบไม่ท้องเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้แบบแกนกลางของเราเนี่ยเงิบแล้วอะจะยิ่งแบบท้องมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แค่นั้นเองเขาก็เลยห้ามใส่ส้นสูง แต่มันเกี่ยวไหมว่าอุ้ยท้อง 1 ท้อง 2 ท้อง 3 ห้ามใส่ส้นสูง เอาตรงๆคือถ้าไม่เมื่อยก็ใส่ไปเถอะค่ะ มันไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คุณใส่ส้นสูง แล้วคุณเดินสะดุด แล้วคุณล้ม แล้วลูกคุณเป็นอะไร สามีและแม่ผัวและทุกคนก็จะมาลุมจิกด่าคุณเท่านั้นเอง
Oh no!
ง่ายๆ ตามสไตล์ ผ่าคลอดตามฤกษ์ยาม มีผลเสียผลดียังไงคะ ไอ้ผ่าคลอดกับคลอดเองเนี่ยก็ยังเป็นแบบปัญหาที่ดิฉันก็แบบ คือจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่า คลอดเองปลอดภัยที่สุด ธรรมชาติดีที่สุด เอาง่ายๆ ผ่าคลอดก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายนัก ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ใช้ยาสลบ เขาก็บล็อกหลังเอา หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะ จากสมัยก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าฤกษ์ยามของคุณเนี่ย โอ้ยลูกต้องเกิดเดือนเนี้ย ไม่งั้นอีก3เดือนจะแบบแม่หมอจะบอกว่าเด็กคนนี้จะเป็นการากินี ฉะนั้นคุณต้องพาคลอดออกมาตอน7เดือนครึ่ง ตอนตี 3:30เท่านั้น ก็ขอให้ พึงระลึกไว้ว่าหมอก็คนนะหมอผ่าตัดมาผ่าตอน 3:30 อาจจะแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นผ่าให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กถ้าสมมุติมันยังไม่แบบอายุครรภ์มันยังไม่ได้แล้วคุณไปยึดถือฤกษ์ยามขนาดนั้นเนี่ยแล้วทำให้เด็กออกมาเนี่ยเขาไม่ได้โตเต็มที่ปอดยังขยายไม่เต็มที่ทุกอย่างยังไม่อะไรเต็มที่มันก็จะมีผลเอฟเฟกต์หลังจากที่คลอด ถัดมานั่นเองอันนี้คือตอบแบบกลางๆถ้าคุณรอเวลาให้มันถึงเวลานั้นคลอดเองตามธรรมชาติน้ำนมคุณก็พร้อมทุกอย่างคุณก็โอเคเข้ามดลูกโอเคทุกอย่างโอเคถ้ามันไม่โอเค ธรรมชาติก็จะไม่ให้มันคลอดออกมาเอาง่ายๆนะคะอันนี้ก็ตอบกลางๆไม่ได้บอกว่า แบบ against พวกฤกษ์ยามหรืออะไรแต่ถ้าแบบฤกษ์ยามมา 3:30 เด็กยัง7 เดือนอยู่อันนี้หมอ ก็ยากก็หาหมอ ผ่าคลอดให้ยากเพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมานั่นเองแล้วก็มาถึงคำถามยอดฮิตอันดับสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นคำถามที่ฮิตที่สุดเอาเข้าจริง เซ็กส์ตอนท้องนั่นไงเข้าเรื่องเข้าประเด็น สามารถจะมีเซ็กส์ตอนท้องได้หรือเปล่านะคะคำตอบง่ายๆคือว่ามีได้ค่ะมีได้ไปจนถึงจะคลอดเลยถ้าคุณไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรคนจะถามหมอเยอะมากตายแล้วแบบเกิดสมมุติว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า แบบเจอโดนหัวลูกแบบปึ้งปึ้งแบบปึ้งปึ้งหัวโนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบตายแล้วหมอแบบน่าเกลียดอ่ะไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกสำลักน้ำขึ้นมาทำไงอ่ะบ้าไม่ใช่อย่างนั้นคือจะบอกว่าตอนท้องเนี่ย เด็กเนี่ยมันไม่ได้แบบลอยๆอยู่ในมดลูกอาซารอการมาเยี่ยมของคุณพ่ออะไรไม่ใช่อย่างนั้นคือมันอยู่ในถุงซึ่งหนามากเขาเรียกว่าถุงเนี่ยในถุงมดลูกเนี่ยที่มันน้ำคร่ำไม่งั้นเนี่ยน้ำคร่ำมันจะอยู่ยังไงอะ ทุกคนลองคิดว่าถ้าเด็กลอยๆแบบโดนสมมุติมีเซ็กอยู่โดนหัวปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยน้ำคร่ำอยู่ยังไงคะ น้ำคร่ำเนี่ยมันอยู่ในถุงที่เหมือนลูกโป่ง ซึ่งผนังของไอ้ถุงน้ำคร่ำเนี่ยมันหนามากใครเคยแบบว่าท้องแบบเจ็บท้องแล้วจะคลอดน้ำถุงน้ำคร่ำยังไม่แตกหมอต้องเอาไอ้เนี่ยกรรไกรไปเจาะไอ้กรรไกรนี่ใหญ่มากนะไปเจาะเลยนะมันไม่ใช่แบบบางใสบางเฉียบแบบ whisper ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันหนาและมันแข็งแรงมากไอ้ถุงน้ำคร่ำซึ่งถ้าจะเจาะนี่ต้องใช้แบบกรรไกรแบบ เข้าไปเจาะแบบนี้เลย แล้วไอ้ถุงน้ำคร่ำเนี่ยยังอยู่ในมดลูกซึ่งปกติเนี่ยมดลูกมันจะมีทางเข้าปากมดลูกไม่งั้นอสุจิจะเข้าไปได้ไงแล้วมันจะมีลูกได้ไงถูกปะแต่พอมันมีลูกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมดลูกเนี่ยมันจะปิดเลยปิดหนึบเลย ขนาดที่ว่าคนเจ็บท้องคลอดคลอดไม่ได้ต้องผ่าเพราะปากมดลูกไม่เปิดเคยได้ยินไหมคะ ไอ้ปากมดลูกเนี่ยแทบจะง้างมันยังไม่เปิดเลยเอาจริงๆ อย่าคิดว่าแบบแค่แบบจิ๊ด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 ปากมดลูกจะเปิดไม่มี การมีเซ็กส์ตอนท้องสามารถทำได้และไม่อันตราย ยกเว้นแต่ว่าคุณจะแบบเป็นท่าเฮลิคอปเตอร์เหินพระสุธามังกรหยกฟ้าผงาด อะไรแบบเนี้ยนึกออกปะคือถ้ามีท่าแบบ normal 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 เนี่ย it's gonna be okay แต่ถ้าคุณแบบ มันสายระยงระยางโซ่แส้กุญแจมือครบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในช่วงที่มีแล้วปลอดภัยเลยเนี่ยก็คืออย่างเช่นไตรมาส2เพราะไตรมาสแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยที่เขาไม่ให้มีว่าเพราะ1มันเพิ่งฟอร์มท้องอ่อนๆคุณแม่จะเป็นกังวลอยู่แล้วระดับหนึ่งด้วยความที่แบบตายฉันมีลูกแบบยังปรับตัวไม่ค่อยได้แบบความกังวลความห่วงความด้วยเขาเปลี่ยนของเขาเองอะคุณแม่ที่เขาเปลี่ยนสรีระที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็กังวลอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่พอท้องไปนานๆมันจะชินไงค่ะคือ ท้องเดือน4เดือน5เดือน6เนี่ยมันจะเริ่มชินฉะนั้นเขาบอกว่าท้องเดือน4 5 6 7ทำได้แต่ด้วยสรีระไงคือตอนนี้แบบดิฉันก็ไม่สามารถนะเพราะว่าแบบนึกออกปะด้วยตัวเองยังรับตัวเองไม่ค่อยได้บอกสามีอย่าพึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวติดตา <laughs> คือแบบดิฉันก็รับตัวเองไม่ได้ดังนั้นเนี่ยไอ้ท้องแก่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีกันอยู่แล้วเพราะว่าแบบมันติดตาและภาพนั้นความทรงจำนั้นจะลืมยากจีบอกว่าไม่ดีนะคะก็ท้องหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแนะนำให้มีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่นักเพราะว่าเขาก็เชื่อว่าในน้ำอสุจิมันก็มีสารบางอย่างสารตัวที่จะทำให้ปากมดลูกนุ่มลงแต่แบบคือต้องแบบ ต้องการน้ำอสุจิประมาณ15ลิตร <laughs> ประมาณนั้นคือน้ำอสุจิ1ช้อนชาไม่สามารถทำอะไรได้เป็นประมาณนั้น ต้องตอบว่าจริงๆแล้วการมีเซ็กส์ตอนท้องสามารถมีอย่างปลอดภัยได้อย่าไปกังวลอย่าไปอะไรมากมายนักประมาณนั้นนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคำ10คำถามยอดฮิตนะคะแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าเหนื่อยอีกแล้ว สวัสดีค่ะ